สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ AwakeNing Love Tarot กับหนิงนะคะ กับซีรีส์ Love Situation สถานการณ์ความรักประจำเดือนค่ะ นี่เราก็มาถึงเดือนพฤศจิกายนกันแล้วนะคะ ในเดือนนี้ไพ่ที่ออกมาต้อนรับทุกคนเลยก็คือ Blessing ใบนี้ค่ะ การอวยพรนะคะ บอกเลยว่าทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณกำลังได้รับพรค่ะ พรจากจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่คุณนับถือเลยนะคะ พรนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการเยียวยาที่ค่อยๆทำให้คุณรู้สึกเบาใจ หรืออะไรๆก็คลี่คลายลงได้ การเริ่มต้นใหม่เข้ามา หรือได้คำตอบที่เรารอคอยมานาน ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆกำลังที่จะเข้ามาในชีวิตของทุกคนหลังจากนี้แล้วนะคะ แล้วก็หมายเลข 44 เนี่ยยังเป็นเลขของความมั่นคง การคุ้มครอง ต่อให้ช่วงที่ผ่านมา ทุกคนเจออะไรมาจะแย่แค่ไหน แต่เดือนนี้ต่อจากนี้ไป คุณจะเริ่มเห็นแสงสว่าง เห็นความมั่นคงกลับเข้ามาในหัวใจ ให้เราได้ชุ่มชื่นหัวใจกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เปิดใจรับพรที่จักรวาลเตรียมไว้ให้ทุกคนได้เลยค่ะ ก็ก่อนที่จะไปเปิดไพ่นะคะขอขอบคุณทุกคนจากใจเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กด Subscribe นะคะ รวมถึงทุกๆช่องทางที่สนับสนุนกันเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงส่วนตัว หรือว่า Super Thanks หรือว่าที่สนับสนุนเข้ามาทางบัญชีนะคะ ก็สิ่งเหล่านี้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า สถานการณ์ความรักของทุกคนในเดือนพฤศจิกายนนี้ ปี 2568 จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกับคนมีคู่ชาวธาตุไฟนะคะ ก่อนอื่นเลยขอให้ทุกคนนะคะโฟกัสมาที่คลิปนี้นะ ขอดูพลังงานของคนมีคู่ชาวธาตุไฟที่กำลังดูอยู่ Devil ปล่อยมือไม่ได้ ขอคว่ำไว้ก่อนนะคะ Devil แล้วก็ Six of Wands Queen of Pentacles Energy ของคนมีคู่ชาวธาตุไฟ Heartbroken Poker Face Soulmate ขอขยาย Six of Wands กับ Poker Face Ten of Swords Four of Swords คือดูเหมือนว่า Energy ของคนมีคู่ชาวธาตุไฟอ่ะ คุณอันนี้ใน part อดีตเนี่ยไพ่หกไม้กับ Poker Face เนี่ย เหมือนคุณ ในอดีตนะ เหมือนคุณ มีการแบบ จับ ได้อะไรสักอย่างหนึ่งอะ Poker Face เนี่ยมันเหมือนกับ มีการหลอกลวงเล่น trick อะไรบางอย่าง ที่ปกปิด ความจริง ปกปิดเรื่องราวบางอย่าง แล้วแต่หกไม้เนี่ยมันเป็นไพ่ของชัยชนะเหมือนกับว่าคุณ คล้ายๆกับคุณจับได้ว่า คู่ของคุณน่ะเขา ปกปิดอะไรอยู่ หรือไม่ได้พูดความจริงอะไรสักอย่างหรือเปล่าไพ่ขยายออกมาเนี่ย10ดาบมันคือการจบความสงสัยความทรมานความทุกข์ นะคะ4ดาบคือความห่างเหิน ห่างเหินในความสัมพันธ์เหรอ 7 ดาบคือการทำอะไรลับหลังหรือทรยศหักหลังได้โกหกปิดบัง เหมือนกับว่าใน part ก่อนหน้านี้คุณมีการได้จับได้ไล่ทันอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคู่ของคุณนะที่เขาปิดบังปกปิดเอาไว้ หรือไม่ซื่อสัตย์หรือไม่ตรงไปตรงมาไม่ชัดเจนอะไรที่เขาบอกไม่หมดหรือโกหกหรือปิดบังเนี่ย คุณมีการแบบรู้ทันจับได้สำเร็จ แล้วอาจจะเคลียร์จบไปแล้วก็ได้นะเป็น part อดีตอาจจะมีการเคลียร์จบไปแล้วเรื่องนั้น ทีนี้กับ The Devil แล้วก็ Heartbroken เนี่ย Heartbroken พูดถึงเรื่องของ break up การเลิกลา ความเศร้าเสียใจกันเจ็บลึกขยาย Devil สิแต่เป็นคนมีคู่อ่ะ คือมันเหมือนกับว่า Devil เนี่ยมันเป็นอะไรที่ โกหกหลอกลวง หรือเป็นพันธนาการเป็นพันธะที่ผูกติดเราเอาไว้ ให้ขยาย 10 ไม้เด็กถือไม้ 8 เหรียญ แต่ว่ามันเป็น energy คนมีคู่นะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนมีคู่ที่แบบกำลังอยู่ระหว่างทางของการแยกทางเหรอ คือจากตรงนี้มา ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณเจ็บมากนะ เจ็บแล้วก็เสียใจมาก แบบอะไรที่เราเคยไว้วางใจมันแตกสลาย ไม่สามารถที่จะหันหลังกลับไปได้แล้วอะ มันรู้สึกเหมือนกับว่า energy ของคุณคุณกอบกู้ตัวเองขึ้นมาได้ ผ่านอะไรมาเยอะกอบกู้ตัวเองขึ้นมาได้ วันนี้ลุกขึ้นมาได้แล้ว อยากที่จะเดินบนทางของตัวเอง เริ่มต้นใหม่ โฟกัสตัวเอง สิ่งที่คุณมองหรือคาดหวังในความรักความสัมพันธ์เนี่ย Queen of Pentacles เนี่ยมองว่า คือคุณยังคง ไม่ได้แบบหมดความหวังในเรื่องของความรักนะ คุณยังมีความหวังว่าเราจะยังได้เจอคนที่ใช่ของเรา คนที่เป็น soulmate จริงๆ เป็นเนื้อคู่จริงๆ เป็นคู่ชีวิตที่ดี ที่ให้เกียรติให้คุณค่าในตัวคุณ เป็นคู่ชีวิตที่ดีที่ใช่จริงๆ เป็น life partner ราชินีเหรียญเนี่ยเป็น energy ของคนที่แบบ เป็นคู่ชีวิตที่ดีอะประมาณว่าถ้าคุณได้เจอคนที่ใช่ที่เป็นเนื้อคู่คุณก็พร้อมที่จะเป็นคู่ชีวิตที่ดีไปกับเขาประมาณนั้นน่ะ คุณอยากเจอคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวคุณและดูแล take care คุณในคุณค่าอย่างที่คุณเป็น ในช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเยียวยาตัวเองจากบาดแผลตรงเนี้ย แล้วมองว่าคุณทำได้นะ ทำได้สำเร็จแล้วด้วย หรือกำลังใกล้จะสำเร็จแล้ว ลุกขึ้นมาแข็งแรงแล้ว แต่ว่า มันเป็น energy ของคนมีคู่เนาะแสดงว่ามันอาจจะแบบ มีอะไรบางอย่างที่เป็นพันธะระหว่างคุณกับคู่ของคุณคนเนี้ย ในพลังงานเนี้ย มันยังไม่สามารถตัดกันได้ขาด มันยังคาราคาซังอยู่ หรืออยู่ระหว่างกระบวนการของการแยกทางแยกย้าย ยังมีอะไรที่เป็นพันธะยึดโยงต่อกันอยู่ ก็โอ้ย ก็ประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรก็ได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าราศีไม่ตรงนะคะ แต่พลังงานใช่ก็อาจจะเป็นพลังงานของคุณนะ โอเค มาดูกันว่าสถานการณ์นี้ สถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะเป็นยังไง เขาคนนี้ คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ คู่ของคุณคนนี้เขารู้สึกยังไง The Wheel of Fortune Four of Pentacles Nine of Pentacles Magician Page of Pentacles Page of Cups Nine of Cups เนี่ยมันเป็น energy ของความเป็นอิสระเข้ามา ความรู้สึกของ คู่ของคุณ คู่ที่เขารู้สึกต่อคุณนะ คนคนนี้เขารู้สึกกับคนธาตุไฟว่า เขาอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วที่เรื่องราวมันจะต้องดำเนินไป ถึงจุดเปลี่ยนแล้ว ขอดูความรู้สึกเพิ่มเติมกับคนคนนี้ เขาคนนี้รู้สึกยังไงกับคนธาตุไฟ Vacation you will be traveling soon มันเหมือนกับคนคนนี้เขารู้สึกว่า ตัวเขาเองก็รู้สึกว่ามันคงถึงเวลาแล้วแหละที่ เขาหรือคุณจะต้องออกเดินทางแยกย้ายกันไปกงล้อโชคชะตาจะต้องหมุน ไม่ว่าสถานการณ์ของคุณกับคนคนนี้กับเขาคนนี้จะเป็นยังไงนะคะ เขาจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตาม แต่ The Wheel of Fortune เนี่ยเหมือนกับณตอนนี้เขายอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ที่มันจะต้องความสัมพันธ์นี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เขารู้สึกยังไงกับคนธาตุไฟ เขารู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะไป หรือเขาก็พร้อมที่จะไป มองได้สองทางนะ แล้วก็ energy ของคุณที่มีต่อเขาคุณได้ไพ่9เหรียญ9เหรียญมันเป็นไพ่ของคนโสดหรือแบบ ความเป็นม่าย เอาขยาย Gold Digger คือ energy ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาคนนี้นะคะ เหมือนคุณมองว่า เอาตรงๆเลยนะ ถ้าตักจากหน้าไพ่เนี่ย คุณมองว่าถ้าจะเลิกกันจะแยกย้ายกัน หรือจะหย่ากันเนี่ย คุณต้องได้ สิ่งที่คุณคู่ควร เช่นสินสมรสที่ควรจะต้องเป็นของคุณด้วย ตามความยุติธรรมที่คุณควรจะได้อะไรแบบเนี้ย หรือถ้าคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาในความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่าคุณถูกเอาเปรียบ โดยเฉพาะในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ย มันถึงเวลาที่ครั้งนี้ก่อนจะไปอ่ะ ก่อนจะแยกย้ายอ่ะ ฉันขอ ดึงส่วนที่มันควรจะเป็นของฉันมาอะไรแบบเนี้ย แล้วสิ่งที่เขาคิด หรือความตั้งใจของเขาคนนี้นะคะ คู่ของคุณเนี่ย ไพ่สี่เหรียญกับ ราชินีดาบเนี่ยมองว่า เขาขยายสักหน่อยอะ Star อ่ะแล้วก็ The Fool แล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ สิ่งที่เขาตั้งใจและจะ take action ในเดือนนี้ สี่เหรียญเป็นภาพของคนหวงสมบัติ ผมไม่คิดว่าจะเจอ energy แบบนี้เนี่ย เหมือนคู่ของคนคนนี้เขาก็มีความหวงนะว่าแบบบางอย่างเขาก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะให้คุณ มันอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ก็ได้หนึ่งเหรียญเนี่ย เขาอาจจะมีมันอาจจะมีบางส่วนที่เขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะเก็บเอาไว้กับตัว หรือเขาแบบไม่อยากที่จะแบ่งให้คุณ เขาอาจจะกลัวว่า ถ้ากระบวนการนี้เสร็จสิ้นต่างคนต่างเป็นอิสระต่อกัน เขาอาจจะแบบไม่มั่นคงพอ ที่จะดูแลตัวเองต่อ ราชินีดาบสิ่งที่เขาจะ take action Five of Wands Ten of Cups Tower คือมันรู้สึกอย่างนี้ว่า อะไรก็ตามที่คุณกับเขากำลังตกลงกัน หรือแบ่งสรรปันส่วนกันเนี่ย เขาจะปกป้อง ยืนหยัดบนความจริงความยุติธรรม คือแปลกว่าวันนี้มองสี่เหรียญเด็กถือเหรียญแล้วมันมีให้ความรู้สึกเหมือนคนหวงของยังไงไม่รู้อะคือ energy เนี้ยเหมือนเขาอะปกป้องสิ่งที่อยู่ในการควบคุมดูแลของเขานะคะห้าไม้เนี่ยคือการปัดป้อง อะไรที่เขามองว่ามันเป็นของครอบครัวถ้าแบบจะต้องทะเลาะกันอะไรก็ยอมอะไรเงี้ยนะอันนี้มันเป็น energy สิ่งที่เขาอาจจะ take action เนาะคือไพ่ของคุณเหมือนคุณแบบต้องการที่จะทวงสิทธิ์สิ่งที่มันคุณรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่คู่ควรเหมาะสมของคุณส่วนที่เป็นของคุณน่ะเพราะว่าอาจจะพูดยกตัวอย่างตรงๆว่าถ้ามันเป็นเรื่องของคนที่กำลังอยู่ในกระบวนการหย่าร้างอะไรเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณก็ต้องอยากต้องมีทรัพย์สินบางส่วนที่ติดตัวไปให้ได้มากที่สุดอะไรที่มันเป็นส่วนของเรา คือไปตามหาอะไรที่มันเป็นส่วนของเราอะไรเงี้ยเราก็จะแบบจัดสรรปันส่วนมาให้ถูกต้องใช่ไหมแต่ตัวเขาเองเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะปกป้องทุกอย่างเอาไว้กับตัว อาจจะด้วยเพื่อ support ครอบครัวหรือตัวเองก็ตามแล้วแต่เขามองว่ามันเหมือนเป็นสิ่งที่เขาจะห่วงและจะปกป้องไว้ แล้วไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยมองว่ามันอาจจะเป็นมันคงมีมูลค่าพอสมควร มีมูลค่าเยอะแหละ ขอขยายเด็กถือถ้วย The High Priestess สามไม้ The Lover The Lovers นะคะ แต่ energy ของคนธาตุไฟเองอะเหมือนคุณเองก็คุณก็มีตัวเลือกอื่นแล้วนะ หรือมีคนคุยอยู่บ้างมีคนคุยที่แอบอยู่ แอบคุยอยู่ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้พัฒนาหรือเปล่า อาจจะเพิ่งเริ่มต้นหรือเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มเปิดใจ แปลกอะไม่คิดว่าจะเจอ energy แบบนี้มันคนละด้านเลยอะ <laughs> คือฝั่งนี้คือดุเดือดมากแย่งทรัพย์สินกัน แต่ฝั่งนี้คือแบบไม่เป็นไรก็ยังมีคนให้คุยให้กระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนะ ใช่ energy เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณยังมีความโดยรวมในสถานการณ์ในเดือนนี้ ตัวคนธาตุไฟเองอะ คุณก็มันไม่ได้มีความรู้สึกถึงความเครียดอะไรอะ คุณยังคงแบบ หาความสุขให้กับตัวเองได้นะคะ หรือบางเคสบางกรณีอะคุณอาจจะมีคนคุยให้แบบ อย่างที่บอกให้กระชุ่มกระชวยอยู่บ้าง อาจจะมีคนคุยนิดนึงทำความรู้จักกับคนใหม่ๆนะหรืออาจจะคนที่อายุน้อยกว่า ก็ได้ แต่ไพ่ขยายออกมา The High Priestess เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้อยู่นะรอการที่จะพิสูจน์ว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงนะคะกับสับไม้ The Lovers เนี่ยก็เริ่มมีความแบบ มีความดึงดูดแล้วนะ Magician นะคะ อุปสรรคหรือความท้าทาย ขยายได้ Knight of Wands The World แล้วก็ Seven of Swords อุปสรรคหรือความท้าทาย ขอขยาย7ดาบ ราชินีไม้ มันรู้สึกอย่างนี้ว่า อุปสรรคหรือความท้าทายกับสถานการณ์ของคุณกับคู่ของคุณคนนี้นะ เหมือนคุณไม่อยากที่จะใช้ ทริค ไม่อยากจะทริกกี้หรือว่า ใช้เล่ห์กลอะไร กับสถานการณ์เลยอะ คือ เดี๋ยวนะ ราชินีไม้เนี่ยมันให้ความรู้สึกว่า มันเป็นพลังงานของคนที่แบบ เหมือนรู้ มองเหตุการณ์ออกแล้วต้องรู้ว่าจะต้องใช้วิธีการไหนมาจัดการมาใช้ตรงนี้เพื่อที่จะแก้ปัญหาหรือบรรลุเป้าหมายตรงนี้ นะคะแล้ว7ดาบเนี่ยมันคืออะไรที่แบบไม่ตรงไปตรงมามีเล่ห์กล มีแบบ มี อะไรอ่ะ มีทริคมีอะไรที่แบบ ไม่ตรงไปตรงมา ในการที่จะทำให้เราได้แบบสมหวังอ่ะ ถ้าจากที่ยกตัวอย่าง ก่อนหน้านี้ค่ะสมมตินะถ้า คุณยังโฟกัสในเรื่องของการที่แบบเช่นแบ่งทรัพย์สินอะไรเงี้ยหลังจากการหย่าร้างเพื่อการหย่าร้างอะไรเงี้ย หรือคือสมมตินะคุณอาจจะต้องมีการ หาหลักฐานอะไรบางอย่างเพื่อพิสูจน์ ความบริสุทธิ์ของตัวเองหรือพิสูจน์อีกฝ่ายหนึ่งเช่น ถ้า คู่ของคุณคนนี้เขาไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์คุณก็อาจจะต้องแบบหาหลักฐานมายืนยันว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ เพื่อสำหรับการฟ้องหย่าหรืออะไรประมาณนี้ คือ Magician มันเป็นพลังงานของการใช้เล่ห์กลเล่นแร่แปรธาตุใช้ทริคใช้เทคนิค สับขาหลอกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่า มีการ ใช้เล่ห์กลหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบกลเม็ด อะไรต่างๆเนี่ย เข้ามาใช้ใน อย่างเงี้ยคือคุณอาจจะไม่อยากทำแต่มันจำเป็นต้องทำก็ได้ เนี่ยแล้วภาพของราชินีไม้เนี่ย คือ เนี่ยดูสีหน้านะ สีหน้าคือแบบ อย่านะ รู้นะว่าทำอะไรไว้อะ มันเหมือนอย่างนี้จริงๆนะ ความท้าทายคือ เหมือนกับ คุณต้องใช้ ทักษะใช้สมองใช้ความสามารถ มาช่วย ในการหาคำตอบหรือว่าช่วยให้สถานการณ์ตรงเนี้ย มันเป็นไปในทิศทางที่คุณจะได้สมหวังหรือคุณต้องการอะ ขอขยายกับเด็กถือเหรียญนะคะบทสรุปของสถานการณ์ในเดือนนี้ ได้ The Moon Three of Wands The High Priestess ตรงนี้ย้อนไปนิดนึงว่า energy โดยรวมของสถานการณ์เนี้ย ถ้า โอเคด้านหนึ่งมันอาจจะแบบคุณอาจจะมีคนคุยอยู่ด้วยหรือในอีกแง่หนึ่งอะค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณรู้อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้กับคู่ของคุณนะคุณรู้อะไรบางอย่างของเขาแต่คุณไม่บอก เก็บเอาไว้ยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดเผย เช่น ในเรื่องที่สมมติถ้าเขาอะมีบ้านเล็ก ซ่อนเอาไว้ นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นพลังงานคุณผู้ชายหรือผู้หญิงสลับเอาเองนะยกตัวอย่าง แบบนี้นะคะเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนเนาะยกตัวอย่างว่าสมมติว่าถ้าคู่ของคุณเขามี อีกคนนึงซุกซ่อนไว้เงี้ย จากไพ่เมื่อกี้นะ ตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณรู้ว่าเขาเก็บซ่อนอะไรไว้อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ เขาเก็บซ่อนอะไรไว้คุณรู้แต่คุณไม่บอกเก็บเอาไว้ยังไม่ถึงเวลาที่จะบอก มันเป็นอารมณ์เนี้ยค่ะถ้าคุณไม่ได้เป็นเคสที่คุณแอบมีคนคุยอยู่ด้วยนะคุณอาจจะไปแอบรู้อะไรเรื่องราวของเขาอะ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นแต้มต่อ รู้แต่ยังไม่บอกยังไม่ถึงเวลา ทีนี้บทสรุปของสถานการณ์ในเดือนนี้ค่ะไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าบทสรุปในเดือนนี้คุณจะได้สิ่งที่มีค่าหมายความว่ามันอาจจะเป็นข้อมูลอะไรบางอย่างที่คุณไปสืบเสาะมาได้ที่แบบมันเป็นความลับ แล้วคุณได้มันมาอยู่ในมือ แต่ยังไม่เปิดเผยเนี่ยทั้ง The Moon ทั้งThe High Priestess เนี่ยมันเป็นความลับอะเรื่องของความรักการยังไม่เปิดเผยคลุมเครือซ่อนเร้นอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ารอวันที่จะได้เปิดเผยสามไม้มองว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะได้เปิดเผยแต่ว่ามีอยู่ในมือแล้ว คำแนะนำนะคะเป็นไพ่9ถ้วย7ไม้3ไม้ High Priestess ดูมีความจงใจนะที่ The High Priestess ออกมาเยอะมาก มองว่าคำแนะนำสำหรับคนมีคู่ชาวธาตุดินในพลังงานนี้นะคะ อะไรก็ตามที่คุณรู้ นะแล้วมันยังไม่ถึงเวลาเปิดเผยให้เก็บไว้เป็นความลับก่อน มันจะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณต่อสู้ในอนาคตได้ Nine of Cups Nine of Cups เนี่ยเป็นไพ่ของการที่แบบ มีคนคุยมีตัวเลือกได้นะ ถ้าเป็นในเคสที่มีคนคุยคนใหม่แล้วอะ แล้วมันอาจจะไม่ส่งผลดีกับสถานการณ์ของคุณ ก็เก็บไว้ให้ดีๆอย่างที่สองอย่างที่หนึ่งคืออะไรก็ตามที่คุณรู้แล้วแล้วมันจะเป็นประโยชน์กับคุณในอนาคตเก็บเอาไว้ก่อนนะคะคำแนะนำที่สองคือถ้าตัวคุณเอง มีคนคุยมีตัวเลือก ยังไม่ถึงเวลาให้เก็บไว้ก่อน อย่างที่สามคือ Nine of Cups อาจจะมองว่า ให้คุณ มีความสุขกับตัวเองแหละ พยายามแบบทำตัวเองให้มีความสุขอย่าไปเครียดเลย ทุกอย่างมันมีทางออก มันมีทางที่จะแบบ ที่คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ แก้ปัญหาไปได้อะ ถ้าคุณยังติดค้างหรืออุปสรรคปัญหาอะไรอะ แค่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะมองเห็นมัน แต่พยายามแบบว่าทำรักษาตัวเองให้แบบมี energy ของความสุข ให้ได้ แล้วแบบเหมือนกับมันจะเปิดเผย ให้คุณได้รับรู้ว่าจะต้องทำยังไง ต้องไปยังไงต่ออะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็มองเป็นพลังงานรวมนะ แต่รู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับอะไรที่แบบเป็นความลับที่ควรจะต้องปกปิดอะ ดูว่าไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ กับคนมีคู่ชาวธาตุดินกับสถานการณ์ ความสัมพันธ์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ Between World เนี่ย อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน To the Sea หมายเลข 7 Regeneration เหมือนกับว่าสิ่งที่ไพ่ออกมาบอกอะค่ะ บอกว่าในตอนนี้คุณอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน ของชีวิต เรื่องใหญ่เหมือนกันนะ คุณอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน ไพ่ใบนี้บอกว่า ถ้ามองในแง่ของคำแนะนำอะค่ะ เหมือนกับจะบอกว่าอย่ากลัวที่จะ เกิดการเปลี่ยนแปลงออกมาตรงกับ The Wheel of Fortune ด้วยนะ อย่ากลัว แล้วก็9เหรียญตรงนี้ อย่ากลัวที่จะ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิต แบบจากแต่งงานมา มีคู่อยู่ในความสัมพันธ์มา แล้วอยู่ๆก็จะกลายเป็นคนโสดเป็นม่ายหรืออะไรเงี้ยค่ะ อย่ากลัวกับสถานการณ์ใหม่ชีวิตใหม่ มันอาจจะเป็นอะไรที่สดใสกว่าเดิมก็ได้ ถ้าคุณกล้าที่จะเอาตัวเองออกมานะคะ จากหน้าไพ่เนี่ยจะเห็นว่า ถ้าคุณกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านอะเห็นไหมว่าตรงฝั่งนี้มันเป็นความมืดมนอะถ้าเรากล้าที่จะก้าวข้ามผ่านนะคะคุณอาจจะเจอความสดใสก็ได้นะ ถ้าจากหน้าไพ่ใบนี้ค่ะ ฝั่งที่เป็นความมืดมนเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นเลย แต่ฝั่งเนี้ยมันสีก็สดใสมีมงกุฎด้วย มงกุฎที่เป็นแสงสว่าง ซึ่งสื่อถึงการตื่นรู้หรือแบบสติปัญญา อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เนี่ยมีริบบิ้นเรื่องราวดีๆ การเฉลิมฉลองนะคะ มีนกที่แบบ เหมือนกับว่าถ้าคุณกล้าก้าวข้ามผ่านการเปลี่ยนแปลงนี้คุณจะได้เจอเรื่องราวดีๆ เรื่องราวดีๆที่ให้แบบคุณยิ้มได้ เฉลิมฉลองได้ หรือว่าได้เจอมิตรภาพสังคมใหม่ๆก็ได้ To the sea นะคะ อย่ากลัวที่จะก้าวออกมาสู่มหาสมุทรใหญ่ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เรือกระดาษ ให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่าคุณจะนำพาตัวเองออกมา ล่องเรืออย่างคนเดียวได้เนี่ย นะคะ Regeneration มองว่า ในที่เนี้ย เหมือนไพ่จะบอกว่าคนเราอ่ะเราเริ่มต้นใหม่เกิดใหม่ได้เสมอ เท่านี้สั้นๆ อย่าคิดว่าการจบความสัมพันธ์นี้หรือการหย่าร้างเลิกรานี้มันคือจุดสิ้นสุดของชีวิตแล้วหรือชีวิตรักแล้ว คนเราเกิดใหม่ได้เสมอในทุกๆด้านในแต่ละด้านนะคะ ขอแค่คุณยังโน้มตัวมองหาแสง ที่ใช่ของตัวเอง Knowledge Drawing down the moon ไพ่ใบนี้เหมือนจะไกด์ให้กับคนมีคู่ชาวธาตุไฟในสถานการณ์นี้นะคะว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าคุณไม่รู้หนทางไปไม่รู้ต้องทำยังไงเนี่ย หาความรู้นะคะ หรือหาผู้รู้คนที่มีความรู้ ไพ่ใบนี้อยากจะบอกอะไรกับ ชาวธาตุไฟกับสถานการณ์นี้ Truth ตามหาความจริง โอเค อย่างแรกเลยนะ เป็นความจริงยึดมั่นบนพื้นฐานของความจริง ความซื่อสัตย์ ใช่ ความซื่อสัตย์ ความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ยืนหยัดใต้สำรับเป็นภาพของการยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งนะคะ ยืนหยัดอยู่บนความจริง ความจริงเท่านั้นที่จะช่วยนำพาคุณ ให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ แล้วก็ บางอย่างคุณอาจจะต้องมีการตามหาความจริง หรือการใช้ความรู้ หาความรู้เพิ่มเติม หรือหาผู้รู้ที่จะมาช่วยคุณ ตามหาความจริงก็ได้นะ ปิดท้ายด้วย Angel Answer นะคะ ถ้าอยากจะบอกหรือ confirm อะไรกับชาวธาตุไฟที่อยู่ในสถานการณ์นี้ในเดือนพฤศจิกายน Reconsider ไพ่ใบนี้บอกว่าในช่วงนี้อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจอะไรนะคะ ให้พิจารณา ให้รอบคอบซะก่อน ก็ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าพลังงานที่ไพ่ออกมาจะสามารถเป็นประโยชน์ว่าเป็น guideline ให้กับคนมีคู่ชาวธาตุไฟที่อยู่ในสถานการณ์นี้ได้นะคะ ก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องราวเฉพาะเจาะจงพอสมควร ก็ถ้าตรงไหนไม่ใช่เรื่องราวของเราก็ไม่ต้องรับไว้นะคะ ก็เป็นเรื่องของคนอื่นไปนะ มันเป็นพลังงานรวมนะคะ ก็ขอให้ชาวธาตุไฟในพลังงานนี้นะคะ ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้นะ แล้วก็มีความสุขสมหวังในชีวิตนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ